สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาถักต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถักมาจนถึง ตามจำนวนแถวที่เราต้องการแล้วนะคะ แถวสุดท้ายเราจะยังไม่ถักวนกลับนะคะ ตัวนี้เป็นชิ้นแรกค่ะ ชิ้นแรกทั้งหมด5แถวนะคะ ชิ้นที่2ที่เราถักมาจนถึงแถวที่5แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการมาร์กตำแหน่งสำหรับทำการเชื่อมต่อช่วงบ่านะคะ ให้ใช้เข็มกลัดมามาร์กตามจุดที่เราต้องการค่ะ เราจะใช้เข็มกลัดมาร์กทั้ง2ชิ้นนะคะ ให้ขนาดเท่าๆกันค่ะ จุดที่เรามาร์กไว้ให้มันเท่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาร์กทั้ง2ชิ้น ให้มีขนาดที่เท่ากันแล้วนะคะ ตรงช่วงตรงกลางนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเว้นช่วงคอค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการถักวนกลับไปจนถึงดอกนี้นะคะ ตรงดอกที่เราได้ทำการมาร์กตำแหน่งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงตำแหน่งที่มาร์กไว้ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายของดอกที่อยู่ตรงจุดที่เราได้มาร์กไว้แล้วนะคะ เมื่อเราถักได้ครบ4กลีบแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการขึ้นดอกของแถวใหม่กันค่ะ การถักขึ้นดอกของแถวใหม่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่22นะคะ จากนั้นซีลงที่โซ่หลักที่10 การขึ้นกลีบแรกของดอกนะคะ เราทำเหมือนเดิม ซีขึ้นมา4ครั้ง จากนั้นพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วปลดทีละ2จนหมดนะคะ ทำทั้งหมด4หลัก เมื่อครบ4หลักแล้วโซ่4ค่ะ ปลดหัวเข็มออก แทงลงไปที่จุดเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วถักโซ่4ทำกลีบต่อไปค่ะ เมื่อเราถักครบ2กลีบแล้วนะคะ เราจะทำการถักขึ้นต้นดอกใหม่เลยนะคะ โซ่22เหมือนเดิมค่ะ สีที่โซ่หลักที่10นะคะ ขึ้นกลีบดอกใหม่เลยค่ะ เราจะทำการถัก กลีบดอก ตามลายเดิมของเราไปจนถึง ดอกสุดท้ายของแถวเลยนะคะ
เมื่อเราถักมาจนถึงดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการถักวนกลับนะคะ ถักโซ่4นะคะ แล้ว เราจะนำไปเชื่อมต่อกับ ชิ้นแรกนะคะ แทงหัวเข็มลงที่ระหว่างกลางโซ่ที่4แล้วเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ โซ่4ถักกลีบต่อไปค่ะ
โซ่สี่ แทงลงระหว่างกลางโซ่สี่นะคะ จากนั้น แทงลงที่จุดเชื่อมต่อของ ชิ้นแรก เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ 4 1ครั้งตามด้วยโซ่สี่ ทำกลีบต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่สี่ แทงลงที่กลางโซ่สี่ จากนั้น แทงไปที่จุดเชื่อมต่อของชิ้นแรกนะคะ 4 โซ่สี่ ทำกลีบต่อไปค่ะ โซ่สี่ เชื่อมต่อที่ จุดที่เราได้ทำการมาร์กไว้นะคะ ตรงนี้เป็นชิ้นแรกค่ะ 4 1ครั้งจากนั้นโซ่สี่ ทำกลีบต่อไป โซ่สี่ แทงลงที่ กลางโซ่นะคะ จากนั้นโซ่สี่ แทงลงที่จุดที่เรามาร์กไว้ค่ะ
ต่อไป เราก็จะถัก วนกลับ ไปจนถึง ดอกแรกของแถวเลยนะคะ เมื่อเราถักวนไปจนถึงดอกแรกของแถวแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงดอกแรกของแถวแล้วนะคะ เราจะขึ้นต้นถัก ดอกใหม่นะคะ ถักมาจนถึงจุดที่เราได้ทำการ มาร์กจุดไว้นะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะ ต่อไปโซ่4เชื่อมต่อกับ ชิ้นแรกนะคะ ให้ตรงจุดที่เรามาร์กไว้ค่ะ โซ่4ถักกลีบต่อไปค่ะ เราจะถัก เชื่อมต่อกับชิ้นแรกนะคะ โดยการถักวนกลับไปจนถึงดอกแรกที่ขึ้นต้นเลยค่ะ
เมื่อเราถักกลับมาจนถึงดอกแรกของแถวแล้วนะคะ เราก็ทำการ ถักวนกลับไป จนถึง ดอกที่เราได้ทำการขึ้นต้น เมื่อเราถักมาจนถึง ดอกแรกที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะ โซ่4แล้ว 4ที่โซ่หลักที่4จบงานนะคะ ตัดไหมได้เลยค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ
เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ตรงที่เราเชื่อมต่อช่วงบ่า ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ